ตลาดทองคำวันนี้ผันผวนหนักถึง 14 ครั้งสุดท้ายปิดตลาดลดลง 50 บาท ด้วยแรงขายที่กดดันอย่างหนัก แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความผันผวนในการลงทุนที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกต และนี่คือส่วนที่ทำให้หลายคนตกใจเมื่อพบว่าตลาดไม่ได้เป็นไปตามที่คาด Thunhoon ข่าวหุ้นกองทุนประกันภัยและการลงทุน Thunhoon เป็นสำนักข่าวการลงทุนอิสระที่ทุ่มเท ให้ข้อมูลข่าวหุ้นกองทุนประกันภัย และการลงทุนอย่างครอบคลุมรวมถึงเศรษฐกิจมหภาคการเงินส่วนบุคคลภาษี และกลยุทธ์บริหารความเสี่ยงความโดดเด่นของเราคือการสรุปเนื้อหาที่ซับซ้อน ให้เข้าใจง่าย พร้อมแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจน เพื่อช่วยให้ผู้อ่านตัดสินใจได้อย่างมั่นใจติดตามข่าวสารอัปเดตทุกวันจากทีมงานมืออาชีพของเราซึ่งทำงานอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อนำเสนอข้อมูลที่เชื่อถือได้ Thunhoon คือห้องข่าวการลงทุนอิสระที่มุ่งเปลี่ยนเสียงรบกวนของตลาดให้กลายเป็นข้อมูลเชิงลึก ที่นำไปปฏิบัติได้จริงเราครอบคลุมหุ้นกองทุนประกันภัยตราสารหนี้และเศรษฐกิจมหภาคอย่างกว้างขวาง โดยผสมผสานการวิเคราะห์พื้นฐานและเทคนิค ผู้แก้ไขของเราสรุปการประชุมรายได้ร่ำไรติดตามการหมุนเวียนภาคอุตสาหกรรม และแปลกระเบียบใหม่ๆ ให้เป็นภาษาที่นักลงทุนเข้าใจง่ายนอกจากนี้คุณยังจะพบคำอธิบายที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลสรุปข่าวเช้า และคู่มือการศึกษาสำหรับการสร้างพอร์ตการลงทุน และบริหารความเสี่ยงแต่รู้หรือไม่ว่าส่วนที่สองมันที่สุดคืออะไร นี่คือจุดที่หลายคนพลาด เรามีอินโฟกราฟิก และวิดีโอสั้นๆ เพื่อเน้นตัวเลขสำคัญปัจจัยกระตุ้น และสถานการณ์ต่างๆ เป้าหมายของเราชัดเจน ช่วยให้คุณโฟกัสที่สิ่งที่ขับเคลื่อนตลาดและสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับผลตอบแทนระยะยาว ให้ลองใช้เมนูนำทางเพื่อสำรวจหมวดหลักของเรา ข่าวล่าสุด https://thunhoon.com/category/news Thunhoon โฟกัส https://thunhoon.com category e 0 b 8 97 e 0 b 8 b 1 e 0 b 8 99 e 0 b 8 ab e 0 b 8 b 8 e 0 b 9 89 e 0 b 8 99 โฟกัส แผนกวิเคราะห์พิเศษ https://thunhoon.com/category/special news กองทุนประกันภัย https://thunhoon.com/category/fund-insurance และคริปโต https://thunhoon.com/category/crypto หน้าเรื่องต่างๆ จะจัดกลุ่มเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง และให้เข้าถึงคลังข้อมูลได้อย่างรวดเร็วในขณะที่หน้าแท็กจะดำดิ่งลึกไปในหัวข้อเช่นหุ้นปันผลคุณภาพรายได้และความเสี่ยง ด้านนโยบายแต่รู้หรือเปล่าว่าจุดที่น่าสนใจคืออะไร ทุกหน้าเนื้อหาใช้หัวข้อ H1 ที่ชัดเจนหัวข้อย่อยที่มีโครงสร้าง และลิงก์ภายในเพื่อช่วยคุณค้นหาบริบทและเนื้อหาต่อเนื่อง หากคุณเป็นมือใหม่ ที่นี่ให้เริ่มต้นด้วยสรุปข่าวเช้าในหมวดข่าวล่าสุด https://thunhoon.com/category/news จากนั้นบุ๊กมาร์กหน้าแผนกวิเคราะห์สำหรับการอ่านตอนเย็น เพื่อความเข้าใจเชิงลึก ในการลงทุนเช่นการเลือกหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำ หรือการปรับพอร์ตตามแนวโน้มเศรษฐกิจสำหรับข้อมูลพื้นหลังเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขของเราลองดูหน้าเกี่ยวกับเรา https://thunhoon.com/about และหากสนใจการร่วมงานหรือคำถามสื่อให้ดูหน้าติดต่อเรา https://thunhoon.com/contact เนื้อหาบนเว็บไซต์นี้เหมาะสำหรับการศึกษา และให้ข้อมูลทั่วไปอย่างเดียวการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และตัดสินใจด้วยความระมัดระวังของตัวเอง แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่าง บางคนบอกว่าการพึ่งพาข้อมูลออนไลน์เพียงอย่างเดียว อาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด แต่เราเชื่อว่าการมีแหล่งข้อมูลที่โปร่งใส ช่วยลดความเสี่ยง หากต้องการติดตามข่าวหุ้นกองทุนประกันภัย และการลงทุนอย่างต่อเนื่องโปรดบุ๊กมาร์กหน้าแรก และเลือกหัวข้อที่สนใจจากเมนูด้านบน ข่าวล่าสุด https://thunhoon.com/category/news Thunhoon โฟกัส https://thunhoon.com category e0b8 97 e0b8 b1 e0b8 99 e0b8 ab e0b8 b8 e0b9 89 e0b8 99 โฟกัส บทวิเคราะห์เด่น https://thunhoon.com/category/special news กองทุนประกัน https://thunhoon.com/category/fund-insurance คริปโต https://thunhoon.com/category/crypto เกี่ยวกับเรา https://thunhoon.com/about ติดต่อเรา https://thunhoon.com/contact ข่าวล่าสุด https://thunhoon.com/category/news Thunhoon โฟกัส https://thunhoon.com category e0b8 97 e0b8 b1 e0b8 99 e0b8 ab e0b8 b8 e0b9 89 e0b8 99 โฟกัส บทวิเคราะห์เด่น https://thunhoon.com/category/special news กองทุนประกัน https://thunhoon.com/category/fund-insurance คริปโต https://thunhoon.com/category/crypto หุ้นต่างประเทศ https://thunhoon.com category e0b8 ab e0b8 b8 e0b9 89 e0b8 99 e0b8 95 e0b9 88 e0b8 b2 e0b8 87 e0b8 9b e0b8 a3 e0b8 b0 e0b9 80 e0b8 97 e0b8 a8.
หนังสือพิมพ์ https://thunhoon.com category E0 B8 AB E0 B8 99 E0 B8 B1 E0 B8 87 E0 B8 AA E0 B8 B7 E0 B8 8 E0 B8 9 E E0 B8 B4 E0 B8 A1 E0 B8 9 E E0 B9 8 C ประกาศบจ https://thunhoon.com category E0 B8 9 B E0 B8 A3 E0 B8 B0 E0 B8 81 E0 B8 B2 E0 B8 A8 E0 B8 9 A E0 B8 88 วิดีโอ https://thunhoon.com/category/youtube Infographic https://thunhoon.com/category/infographics แท็กหุ้นปันผล https://thunhoon.com tax E0 B8 AB E0 B8 B8 E0 B9 89 E0 B8 99 E0 B8 9 B E0 B8 B1 E0 B8 99 E0 B8 9 C E0 B8 A5 แท็กกลยุทธ์ https://thunhoon.com/tax/port-strategy แท็กเศรษฐกิจโลก https://thunhoon.com tax E0 B9 80 E0 B8 A8 E0 B8 A3 E0 B8 A9 E0 B8 90 E0 B8 81 E0 B8 B4 E0 B8 88 E0 B9 82 E0 B8 A5 E0 B8 81 ค้นหา หุ้น https://thunhoon.com search E0 B8 AB E0 B8 B8 E0 B9 89 E0 B8 99 เกี่ยวกับเรา https://thunhoon.com/about ติดต่อเรา https://thunhoon.com/contact สมัครสมาชิก https://thunhoon.com/register เข้าสู่ระบบ https://thunhoon.com/login นโยบายความเป็นส่วนตัว https://thunhoon.com/privacy ข้อกำหนดการใช้งาน https://thunhoon.com/terms SET ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย https://www.set.or.th/ SEC Thailand สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต. https://www.sec.or.th/ ธนาคารแห่งประเทศไทย https://www.bot.or.th/ Reuters Market Asia https://www.reuters.com/market/asia/ Bloomberg Asia https://www.bloomberg.com/asia และนี่คือส่วนที่น่าสนใจ คุณคิดว่าการลงทุนในคริปโตเป็นโอกาสหรือความเสี่ยง หรือว่าการพึ่งพาสื่ออย่างเราเพียงพอในการตัดสินใจหรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเราชื่นชอบการพูดคุยที่สร้างสรรค์ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย บอกเราหน่อยสิ